ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยเก้าสิบห้าเกลียดเข้ากระดูกดำ มู่หลงลี่ยิ้มออกมาอย่างดีใจขอบพระคุณเจิ้นกัวจวินจู่มากขอรับ ทว่าเหยียนต้องขอทูลองค์ชายสี่ไว้ก่อนว่าหากท่านหมอหงไม่อาจรักษาได้ หวังว่าองค์ชายสี่จะไม่กล่าวโทษนะเพคะไปชิงเหยียนยิ้มบางๆมู่หลงลี่ลุกขึ้นยืนทำความเคารพอีกครั้งลี่ทราบอาการประชวรของเสด็จพ่อดีหากครั้งนี้โชคดีท่านหมอหงรักษาอาการของเสด็จพ่อได้จะถือเป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวง หากรักษาไม่ได้ก็ถือว่าทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วถือว่ามีบุญคุณสำหรับลี่อยู่ดีลี่เข้าใจขอรับ ไปชิงเหยียนพยักหน้าหันไปสั่งชุนเถาชุนเถาเจ้าไปเชิญท่านหมอหงมาหน่อย เจ้ากะ เมื่อเห็นชุนเถาจากไปแล้วมู่หลงลี่นั่งลงบนเก้าอี้อย่างมีมารยาทเขาสนทนาเรื่องการทำสงครามกับไปชิงเหยียนอย่างออกอัตถันถัด ผู้ที่รู้รูปแบบทางทหารและชัยภูมิในการรบเป็นอย่างดีมีโอกาสชนะ ทำความเข้าใจข้าศึกเพื่อสร้างโอกาสในการชนะตีใกล้แซงไกลตีไกลแซงใกล้สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคุณสมบัติของแม่ทัพผู้ที่รู้สิ่งเหล่านี้ย่อมชนะในศึกสงครามผู้ไม่รู้ย่อมพ่ายแพ้ไปโดยปริยายมู่หลงลี่เรียนรู้อย่างตั้งใจ เจิ้นกัวจวินจูเอาชนะสงครามภูเขาเว่งได้ด้วยกองกำลังที่น้อยกว่าเพราะรู้ชัยภูมิตรงนั้นเป็นอย่างดีหรือขอรับ นอกจากคุ้นเคยกับชัยภูมิแล้ว เราต้องเข้าใจรูปแบบและวิธีการรบของฝ่ายตรงข้ามอย่างลึกซึ้งด้วยไปชิงเหยียนมองดูมู่หลงหลี่ที่มีสีหน้าจริงจัง นางยกยิ้มมุมปากบางๆตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง มู่หลงลี่ลุกขึ้นยืนทำความเคารพไปชิงเหยียนลี่จะจดจำไว้ขอรับ ไม่นานหมอหงเดินสะพายกล่องยาตามหลังชุนเถาเข้ามา ท่านหมอหงท่านผู้นี้คือองค์ชายสี่แห่งแคว้นต้าเยี่ยน หมอหงคำนับมู่หลงลี่กล่าวขึ้นแม่นางชุนเถาเล่าให้ข้าฟังระหว่างทางแล้ว ในเมื่อจวินจูของข้าตกลงแล้วข้าก็จะไปกับองค์ชายสักครั้งทว่าหากข้ารักษาไม่ได้หวังว่าองค์ชายจะไม่คาดโทษนะพะยะค่ะ มู่หลงลี่กล่าวขอบคุณไปชิงเหียนจากใจจริงหันไปขอบคุณหมอหงอย่างจริงจังจากนั้นจากไปพร้อมกับหมอหง มองส่งมู่หลงลี่และหมอหงเดินจากไปไปชิงเหยียนยืนมองกระเบื้องสีเขียวกลางลานหญ้าอยู่ตรงระเบียงทางเดินครู่หนึ่งจากนั้นหันไปสั่งชุนเถาให้ลุงผิงไปรับจี้ถิงอวีมาจากหมู่บ้านข้ามีเรื่องสั่งให้เขาทำ เจ้ากะ ต่งซื่อได้ยินไปชิงเหยียนบอกเจตนารมณ์ขององค์ชายสี่จึงรู้สึกว่าองค์ชายสี่ผู้นี้กตัญญูยิ่งนัก แต่ว่าจักรพรรดิต้าเยี่ยนเป็นคนแคว้นอื่นให้ท่านหมอหงไปตรวจอาการของพระองค์ท่านหมอหงจะไม่เป็นอันใดใช่หรือไม่ต่งซื่อยังคงไม่สบายใจ เรื่องนี้ตกลงกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วหลังจากที่ท่านอาสะใภ้ห้าคลอดเมื่อวานไปชิงเหยียนกำชับกับท่านหมอหงแล้วว่าไม่ว่าจะรักษาได้หรือไม่ให้บอกกับคนภายนอกว่าจักรพรรดิต้าเยี่ยนป่วยตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาต้องใช้เวลารักษา จากนั้นเขียนสูตรยาให้จักรพรรดิต้าเยี่ยนสองฉบับเพื่อปกปิดสายตาคนภายนอก ท่านแม่วางใจได้เจ้ากะท่านหมอหงคือญาติผู้ใหญ่ของข้าข้าไม่มีวันปล่อยให้ท่านหมอหงไปเสี่ยงอันตรายหรอกเจ้ากะ ต่งซื่อลูบมือของบุตรสาวอย่างแผ่วเบาเจ้าเป็นคนจัดการแม่จะได้สบายใจ จวนไปครึกครื้นขึ้นมาเพราะการเกิดของเสี่ยวปาไปหวานชิงบรรดาพี่สาวคลุกอยู่กับน้องสาวทั้งวัน ต่งซื่อนั่งอยู่ที่ปลายเตียงของฉีซื่อมองดูคุณหนูห้าและคุณหนูหกถือของเล่นหยอกล้อไปหวานชิงที่นอนอยู่ในตะกร้า นางหันไปหาฉีซื่อข้ามีเรื่องจะปรึกษากับเจ้า พวกเราจะเดินทางกลับซั่วหยางในวันที่หนึ่งเดือนห้านี้แล้วทว่าเจ้าเพิ่งคลอดลูกจะโดนอากาศเย็นไม่ได้ทางที่ดีเจ้าควรพักรักษาตัวอยู่ที่จวนเจิ้นกัวจวินจูไปก่อนพอเจ้าอยู่ไฟครบสองเดือนค่อยกลับไปซั่วหยางพร้อมเสี่ยวปา ฉีซื่อมีแววลังเลเล็กน้อย เรื่องนี้เจ้าต้องฟังข้าสตรีจำเป็นต้องอยู่ไฟต่งซื่อกล่าวแล้วก็นึกถึงงานเลี้ยงครบหนึ่งเดือนของไปหวานชิงขึ้นมาได้แม้เราจะอยู่ในช่วงวัยทุกข์ทว่าการคลอดลูกเป็นเรื่องที่น่ายินดี ท่านแม่สั่งให้คนมาบอกว่าให้จัดงานเลี้ยงฉลองครบหนึ่งเดือนอย่างครึกครื้น พรุ่งนี้วันสีซานหนึ่งของเสี่ยวปาท่านแม่จะกลับมาแล้วอยู่จนถึงงานเลี้ยงฉลองครบหนึ่งเดือน เวลานั้นเราจะส่งบัตรเชิญให้ชีเหล่าไทจวิน เจ้าจะได้คุยกับแม่ของเจ้าให้เข้าใจ แม่ลูกไม่ควรผิดใจกันข้ามวัน ข้าทราบแล้วเจ้ากะพี่สะใภ้ใหญ่ฉีซื่อกล่าวยิ้มยิ้ม จู่ๆไปหวานชิงที่นอนอยู่ในตะกร้าก็แผ่เสียงร้องไห้ออกมาไม่หยุดหมัวมัวอุ้มไปหวานชิงเดินอ้อมฉากกั้นเข้าไปยังห้องด้านในทำความเคารพพลางกล่าวยิ้มสงสัยคุณหนูแปดของเราคงหิวแล้วเจ้ากะ เป็นครั้งแรกที่ฉีซื่อให้นมบุตรด้วยตัวเอง มันเหมือนถูกลงโทษครั้งยิ่งใหญ่นางไม่รู้มาก่อนว่าบุตรสาวจะกัดแรงถึงเพียงนี้เจ็บจนชาไปทั้งร่าง ทว่าเมื่อเห็นใบหน้าขาวสะอาดจิ้มลิ้มของบุตรสาวฉีซื่อรู้สึกว่าต่อให้การให้นมด้วยตัวเองจะหนักหนาสักเพียงใดก็คุ้มค่า คืนนั้นหลูผิงและจี้ถิงอวีกลับมาถึงจวนเจิ้นกัวจวินจู่ ไปชิงเหยียนนัดพบจี้ถิงอวีที่ศาลากงหวาหลูผิงและชุนเถายืนเฝ้าอยู่ด้านล่างภูเขาจำลองไม่ให้ผู้ใดเข้าไปใกล้ ฝั่งตะวันออกของซั่วหยางคือภูเขาซ่อนคนไว้ที่นี่คงไม่ถูกจับได้ง่ายๆข้าจะหาคนมาให้เจ้าพวกเจ้าเลือกฐานลับให้ดี จากนั้นข้าจะให้ลุงผิงส่งคนไปให้พวกเจ้าจงปลอมตัวเป็นโจรอาศัยอยู่ที่นั่นพยายามก่อเรื่องขึ้นก่อนที่พวกข้าจะเดินทางกลับไปยังซั่วหยางเช่นนี้เมื่อตระกูลไปกลับไปซั่วหยาง พวกเราจะได้ฝึกทหารเพื่อปราบโจรได้อย่างไม่ต้องปิดบังไปชิงเหยียนกล่าว จี้ถิงอวีกระพริบตาปริบๆคุณหนูใหญ่ต้องการสั่งสมกำลังทหารหรือขอรับ ไปชิงเหยียนพยักหน้าบัดนี้ใต้ล่ากำลังวุ่นวายสถานการณ์ของแต่ละแคว้นเปลี่ยนไปอย่างไม่อาจคาดเดาได้แม้จะดูเหมือนสงบสุขทว่าผู้ใดจะรู้ว่าจะเกิดความโกลาหลขึ้นมาวันใดพวกเราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน ไปชิงเหยียนกล่าวอย่างไม่ปิดบังจี้ถิงอวีจึงไม่คิดลังเลอีกเขาพยักหน้ารับคำสั่งคุณหนูใหญ่วางใจได้ขอรับถิงอวีจะไม่ทำให้คุณหนูใหญ่ต้องผิดหวังขอรับ จำไว้ให้ดีแม้จะให้เจ้าไปสร้างปัญหาทว่าห้ามทำร้ายชาวบ้านบริสุทธิ์เด็ดขาด จี้ถิงอวีได้ยินไปชิงเหยียนกล่าวเช่นนี้เขาจึงยกยิ้มขึ้นน้อยๆคุณหนูใหญ่ไปยังคงเป็นคุณหนูใหญ่ไปคนเดิมตรงไปตรงมารักและห่วงใยชาวบ้านเสมอ คุณหนูใหญ่วางใจได้ขอรับจี้ถิงอวีจะทำให้ดีที่สุดขอรับ ลุงผิงไปชิงเหยียนตะโกนเรียก หลูผิงได้ยินก็รีบเดินขึ้นไปบนภูเขาจำลองคุณหนูใหญ่สั่งมาได้เลยขอรับ หาบ่าวที่ซื่อสัตย์ตามจี้ถิงหวีไปยี่สิบคนจากนั้นเอาเงิน หนึ่งพัน ตำลึงให้จี้ถิงอวีไปใช้ก่อนนำเงินห้าร้อยตำลึงไปแลกเงินย่อยและเหรียญให้จี้ถิงอวีใช้สำหรับออกเดินทางวันพรุ่งนี้ด้วย หลูผิงมองดูจี้ถิงอวีที่เหลือแขนเพียงข้างเดียวแวบหนึ่งจากนั้นพยักหน้าขอรับ ต่อไปหากจี้ถิงอวีต้องการสิ่งใดเจ้าจงส่งคนมาหาลุงผิงลุงผิงจงทำตามที่เขาต้องการบอกว่าเป็นคำสั่งจากข้า จี้ถิงอวีมองดูดวงตาคมกริบของไปชิงเหยียนในใจรู้สึกพลุ่งพล่าน เหมือนเขาจะรู้แล้วว่าไปชิงเหยียนกำลังปูทางอยู่ ปกปิดเรื่องที่คุณชายเจ็ดไปชิงเจียเวียยังมีชีวิตอยู่ให้ไปชิงเจเวียฝึกทหารอยู่ที่ภูเขาถงกู่ บัดนี้ให้เขาล่วงหน้าไปแสดงละครเป็นโจรอยู่ที่ซั่วหยางเพราะต้องการฝึกทหารปราบโจรอย่างโจ่งแจ้ง คุณหนูใหญ่ของพวกเขาต้องการกำลังทางทหาร ท่ามกลางความโกลาหลหากมีอำนาจทางทหารอยู่ในมือสามารถพลิกสถานการณ์ได้ จี้ถิงอวีกำมือที่แนบอยู่ข้างกายแน่นเขาพยายามควบคุมอารมณ์ที่พลุ่งพล่านอยู่ในใจคุณหนูใหญ่ต้องการกบฏราชวงศ์หลินใช่หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นเขาจี้ถิงอวีพร้อมสู้ไม่ถอย เขาได้อ่านบันทึกสถานการณ์รบในม้วนไม้ไผ่เช่นเดียวกันเขารู้ความสกปรกในราชวงศ์นี้ดีอีกทั้งการกระทำขององค์หญิงใหญ่ที่แตกต่างจากคนในตระกูลไปคนอื่นๆจี้ถิงอวีเกลียดสิ่งเหล่านี้เข้ากระดูกดำ หนึ่ง สี่ซานเป็นพิธีชำระล้างมลทินและความโชคร้ายที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติก่อนของเด็กทารกเพื่อความเป็นสิริมงคลจะทำหลังจากเด็กคลอดได้สามวันโดยวันดังกล่าวครอบครัวจะอาบน้ำให้เด็กและเชิญญาติสนิทมาร่วมพิธี ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยเก้าสิบหกไม่อาจเดิมพัน คุณธรรมของตระกูลไป ใจที่รักและปกป้องชาวบ้านความเมตตาและใจกว้างต่อคนทั่วล่านี่ถึงจะเป็นคุณสมบัติที่ผู้ปกครองแคว้นควรจะมี ไม่ว่าคุณหนูใหญ่จะทำไปเพื่อปูทางให้คุณชายเจ็ดไปชิงเจวียหรือตั้งตนเป็นจักรพรรดินีเองก็ตามจี้ถิงอวียินดีสละชีพของตัวเองเพื่อปูทางให้คุณหนูใหญ่อย่างเต็มที่แม้ตายก็ไม่เสียดายชีวิต เมื่อไปชิงเหยียนกลับไปถึงเรือนชิงหุยท่านหมองหมารออยู่ที่เรือนชิงหุยนานแล้ว คุณหนูใหญ่ท่านหมอหงกลับมาแล้วเจ้ากะถงหมัวมัวเดินเข้าไปรายงานไปชิงเหยียน เมื่อหมอหงได้ยินว่าไปชิงเหยียนกลับมาแล้วเขารีบเดินออกมาเข้าไปทำความเคารพไปชิงเหยียนจวินจู่ ชุนเถาอดหัวเราะออกมาไม่ได้ตอนนี้จวนของเราเรียกคุณหนูใหญ่สับสนไปหมดเจ้ากะบ้างก็เรียกจวินจู่บ้างก็เรียกคุณหนูใหญ่ ไปชิงเหยียนยิ้มพลางผายมือเชิญหมอหงท่านหมอหงเรียกข้าว่าคุณหนูใหญ่ตามเดิมเถิดเจ้าค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในชุนซิ่งที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวรินน้ำชาให้หมอหงจากนั้นเดินออกจากห้องไปพร้อมถงหมัวมัวชุนเถายืนรอคำสั่งอยู่ที่หน้าประตูห้อง เมื่อหมอหงตรวจชีพจรให้ไปชิงเหยียนเสร็จเขาจึงกล่าวออกมาเสียงแผ่วเบา ยาพิษในร่างกายของจักรพรรดิต้าเยี่ยนแปลกมากขอรับ เมื่อแสดงอาการดูคล้ายกับยาพิษรู่เจียแต่ก็คล้ายยาพิษชีซิงซ่านทว่าชีพจรเหมือนถูกยาสมุนไพรประหลาดชนิดหนึ่ง ข้าคิดว่าที่หมอคนอื่นตรวจไม่เจอการป่วยของจักรพรรดิต้าเยี่ยนคงเป็นเพราะยาพิษทั้งสามชนิดนี้หล่อรวมเป็นยาพิษชนิดใหม่ขึ้นมาในร่างกายของพระองค์ ดังนั้นพวกเขาเลยวินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นยาพิษชนิดใดกันแน่หากต้องการถอนพิษดูเหมือนจะยากเย็นอยู่เหมือนกันขอรับหากใช้สมุนไพรผิดชนิดหรือผิดสัดส่วนแม้เพียงนิดเดียวจักรพรรดิต้าเยี่ยนอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ขอรับ นี่คือความลับของจักรพรรดิต้าเยี่ยน ไปชิงเหยียนเคาะนิ้วลงบนโต๊ะอย่างเป็นจังหวะท่านหมอหงมีวิธีรักษาหรือไม่เจ้ากะ มีขอรับหมอหงพยักหน้าเก็บหมอนตรวจชีพจรของตัวเองให้เรียบร้อย ทว่าหากใช้รักษาจากพันดิเต้าเหยียนเท่ากับเป็นการนำแคว้นต้าจิ้นเข้าไปเสี่ยงฆ่าเป็นคนต้าจิ้นจักรพรรดิต้าเยี่ยนคงหวาดระแวงแม้จักรพรรดิต้าเยี่ยนตรัสว่าจะลองเก็บไปคิดดูแต่ข้าคิดว่าพระองค์คงไม่ตกลงหรอกขอรับ ไปชิงเหยียนคิดว่าไม่แน่เหมือนกันหญิงสาวยกชาขึ้นจิบเล็กน้อยถามต่อ หากจักรพรรดิต้าเยี่ยนทรงยอมให้ท่านหมองรักษา ท่านหมอหงมั่นใจมากเท่าใดเจ้ากะ ท่ามกลางแสงไฟที่ริบหรี่หมอหงชูนิ้วขึ้นสองนิ้วสองส่วน ท่านหมอหงเตรียมพร้อมไว้แต่เนิ่นๆดีกว่าเจ้ากะหากจักรพรรดิต้าเยี่ยนเชิญท่านไปรักษาขึ้นมา ท่านจะได้เตรียมตัวทันไปชิงเหยียนมองหมอหงท่านหมอหงอยากกล่าวสิ่งใดอีกใช่หรือไม่เจ้าคะ หมอหงกล่าวเสียงเบาวันนี้ข้าเห็นคนของหลงตีปลอมตัวเข้าไปในในจวนตัวประกัน ตอนที่ข้าเข้าไปด้านในคนหลงตีผู้นั้นกล่าวขอบคุณจากพันดิต้าเยี่ยนอย่างสุดซึ้งแล้วเดินออกไปด้านนอก ต้าเยี่ยนน่าจะให้การช่วยเหลือหลงตีขอรับเพียงแค่ไม่รู้ว่าต้าเยี่ยนสนับสนุนเป่ยหลงหรือหนานหลงกันแน่ หลังจากได้ยินไปชิงเหยียนเงียบไปครู่ใหญ่ ด้วยสติปัญญาของเซียวหลงเหยียนนางยังรู้ว่าการช่วยเหลือหลงตีในครั้งนี้มีแต่ผลดีเหตุใดเซียวหลงเหยียนจะไม่รู้กัน บัดนี้ทูตของเป่ยหลงและหนานหลงล้วนอยู่ในเมืองหลวงท่าทีของต้าจิ้นไม่ชัดเจนไม่ตกลงว่าจะช่วยเหลือเป่ยหลงแต่ก็ไม่รับปากว่าจะดูอยู่เฉยๆหนานหลงยังพออดทนได้ทว่าเป่ยหลงขอความช่วยเหลือไปทั่วทุกสารทิศอย่างทนไม่ไหวแล้ว ปณิธานของจักรพรรดิต้านไม่ใช่ใต้ล่าเขาแค่อยากรักษาความเจริญรุ่งเรืองตรงหน้าไว้เท่านั้น ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าเดิมพันและไม่อาจเดิมพันได้ แตกต่างกับต้าเยี่ยนเซียวหลงเหยียนมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่เขาอยากครอบครองใต้ล่าเขาจึงกล้าเดิมพัน ส่วนจักรพรรดิต้าเยี่ยนสนับสนุนเป่ยหลงหรือหนานหลงเดาได้ไม่ยากนัก จักรพรรดิของหลงตีสิ้นพระชนที่วังมีมะเนื่องจากได้รับบาดเจ็บหนักตอนไปล่าสัตว์ตามหลักแล้วรัชทายาทควรได้ขึ้นครองบัลลังก์ต่อทว่าพระอนุชาของจักรพรรดิหลงตีอาฟูมู่ปลอมแปลงพินัยกรรมตั้งตนเป็นจักรพรรดิอย่างไม่ชอบธรรม ตอนที่ต้าเยี่ยนยึดครองหนานเยี่ยนเขาอ้างเรื่องการฟื้นฟูระบอบการปกครองของต้าเยี่ยนเช่นนั้นต้าเยี่ยนย่อมต้องช่วยเหลือเป่ยหลงซึ่งมีสิทธิ์โดยชอบธรรมในการขึ้นครองราชย์เช่นนี้ถึงจะสมเหตุสมผล สำหรับต้าเยี่ยนแล้วนี่ถือว่าเป็นการเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่หากตอนนี้ต้าเยี่ยนส่งกองทัพไปช่วยเหลือหลงตีแล้วแคว้นอื่นรุกรานต้าเยี่ยนต้าเยี่ยนคงตกอยู่ในอันตราย น่าเสียดายที่ตอนนี้นางไม่มีกองกำลังที่สามารถเรียกใช้ได้ มิเช่นนั้นนี่คงเป็นโอกาสที่ดีที่กองทัพของนางจะเข้าไปแทรกแซงหลงตีในขณะที่หลงตีกำลังวุ่นวายได้ ไปชิงเหยียนกำมือแน่นหากพลาดโอกาสนี้ไปนางคงไม่มีโอกาสที่ดีเช่นนี้อีกทว่านางไม่มีกองทัพไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้นหากฝืนส่งคนไปยังหลงตีคงได้ไม่คุ้มเสีย ไปชิงเหยียนถอยหายใจออกมาเบาๆวันนี้ลำบากท่านหมอหงแล้ว ท่านรีบกลับไปพักผ่อนเถิดเจ้ากะ หมอหงพยักหน้าเอ่ยกำชับไปชิงเหยียนแม้ร่างกายคุณหนูใหญ่จะแข็งแรงขึ้นแล้ว แต่ก็ยังคงอ่อนแอกว่าคนปกติอยู่ดีเดี๋ยวข้าจะจัดยาให้ใหม่ให้ถงหมัวมัวต้มให้คุณหนูทานทุกวันนะขอรับ รบกวนท่านหมอหงแล้วไปชิงเหยียนยิ้มพลางเรียกชุนเถาให้ไปส่งหมอหงจากนั้นเรียกถงหมัวมัวเข้ามาถงหมัวมัวถือขนมรักนกเข้ามากล่อมให้ไปชิงเหยียนทานราวกับหญิงสาวเป็นเด็ก ช่วงที่ข้าไม่อยู่หมัวมัวคิดว่าชุนซิ่งทำงานเป็นอย่างไรบ้างไปชิงเหยียนทานเค้กรักนกเข้าไปหนึ่งชิ้นยกน้ำชาขึ้นจิบพลางเอ่ยถงหมัวมัวเสียงเบา เด็กนี่ใช้ได้ทีเดียวเจ้ากะรับผิดชอบงานในส่วนของตัวเองได้ดีทว่าหากไม่ใช่งานที่นางรับผิดชอบนางไม่เคยทำเกินหน้าที่เลยเจ้ากะถงหมัวมัวกล่าวอย่างมีในแฝง หากไม่ใช่งานที่รับผิดชอบไม่เคยทำเกินหน้าที่หมายความว่าหากน้ำหกแต่นั่นไม่ใช่งานที่นางต้องทำ นางก็ไม่มีทางยื่นมือเข้าไปช่วยเช็ดเด็ดขาด มีสาวใช้เช่นนี้อยู่ข้างกาย นางทำได้เพียงคอยปรนนิบัติรับใช้เท่านั้นไม่อาจทำสิ่งอื่นได้อีก สิ่งที่ไปชิงเหยียนต้องการคือสาวใช้ที่ใช้งานได้แม้ชุนซิ่งจะไม่ได้ทำสิ่งใดผิดทว่าไม่เหมาะสมที่จะอยู่รับใช้ข้างกายนาง เมื่อชุนซิ่งแต่งงานออกเรือนไปตำแหน่งสาวใช้ใหญ่ข้างกายนางก็จะว่างสามารถสรรหาคนที่เหมาะสมกว่านี้มารับใช้ได้ ไปชิงเหยียนจิบชาอึกหนึ่งเงียบไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยถามขึ้นปีนี้ชุนซิ่งอายุสิบหกแล้วใช่หรือไม่ เรียนคุณหนูใหญ่สิบเจ็ดแล้วเจ้ากะถงหมัวมัวเข้าใจความหมายของไปชิงเหยียนในทันทีคุณหนูใหญ่ต้องการหาคนที่เหมาะสมให้ชุนซิ่งแต่งงานออกเรือนใช้หรือไม่เจ้ากะ ไปชิงเหยียนพยักหน้าลูบถ้วยชาในมืออย่างแผ่วเบานึกถึงสถานะทางครอบครัวของชุนซิ่งหญิงสาวยิ้มออกมาบางๆข้าเชื่อใจสายตาการมองคนของถงหมัวมัวหาครอบครัวสามีที่เรียบง่ายพอมีฐานะแม่สามีน่าคบหาให้ชุนซิ่งสักครอบครัวทว่าต้องให้ชุนซิ่งเห็นด้วยนะ คุณหนูใหญ่วางใจได้เจ้ากะ บ่าวจะจัดการอย่างเหมาะสมเจ้ากะ ก่อนไปชิงเหยียนจะเข้านอนหญิงสาวเพิ่มน้ำหนักถุงทรายที่แขนฝึกยืนม้ากลางลานหญ้านางอยากยกหอกได้ในเร็ววัน เมื่อไปชิงเหยียนฝึกซ้อมเสร็จชุนเถาสั่งให้คนเตรียมน้ำให้ไปชิงเหยียนอาบตามปกติ วันนี้ไม่ใช่เวรของชุนซิ่งทว่านางกลับไม่ยอมไปพักผ่อนเสนอตัวช่วยเช็ดผมให้ไปชิงเหยียน ชุนซิ่งรู้มาจากถงมัวมัวว่าคุณหนูใหญ่สั่งให้ถงมัวมัวหาคู่แต่งงานที่เหมาะสมให้นางชุนซิ่งได้ยินก็หน้าซีดในทันทีนึกว่าคุณหนูใหญ่รังเกียจนางทว่าถงมัวมัวกล่าวว่าคุณหนูใหญ่กำชับมาว่าต้องให้นางตกลงด้วยชุนซิ่งรู้สึกดีใจมาก คุณหนูใหญ่สาบานไว้ว่าจะไม่แต่งงานตลอดชีวิต ความหวังที่ว่านางจะติดตามคุณหนูใหญ่ไปเป็นอีเหนียงจึงไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นนางจึงไม่อยากอยู่รับใช้ข้างกายคุณหนูใหญ่ให้เสียเวลาอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ